สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกๆคนนะคะ กลับมาพบกับครูเต้แล้วก็ครูยี่กับคลิปนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้เรื่องของการบอกความหมาย อธิบายคำและฝึกใช้คำจากเรื่องขนมไทยไร้เทียมทานกันค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็เป็นการเรียนในวันศุกร์นะคะ ก็จะให้เป็นอะไรที่ง่ายๆนะคะ สบายๆพบกันวันศุกร์นะคะ เราจะมาเรียนรู้เรื่องของวิธีการทำขนมนะคะ ว่าเด็กๆจะทราบไหมว่ามีวิธีอะไรบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะอันแน่ครูเต้ขึ้นข้อความมาให้นะคะ เคี่ยวกับน้ำตาล คนให้เข้ากันจนข้น เอจะเป็นวิธีอะไรนะที่จะทำให้ขนมออกมานะคะ เคี่ยวกับน้ำตาล คนให้เข้ากันจนข้น รูปภาพมาค่ะ วิธีอะไรนะ เห็นรูปภาพแล้วยังตอบไม่ได้ครูเต้ให้ตัววอลแหวนอีกหนึ่งตัวค่ะ ติ๊กตอกติ๊กตอกตอบได้กันไหมเอ่ย วิธีการทำขนมวิธีนี้ก็คือวิธีการกวนนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะทำให้สุกด้วยการวางไว้เหนือไฟ วิธีอะไรนะ รูปภาพมาค่ะ เห็นรูปภาพแล้วกล้วยอะไรนะ ถ้ายังไม่รู้นะคะครูเต้มีอักษรพยัญชนะให้หนึ่งตัวเป็นตัวงองูค่ะ วิธีการนี้มีตัวงองูด้วยนะ เป็นคำที่มีตัวงองูด้วยนะคะ ตอบกันได้หรือยังเอ่ย วิธีการนี้ทำให้สุกด้วยการวางไว้เหนือไฟก็คือวิธีการปิ้งนั่นเองค่ะ เก่งมากเลยนะคะสำหรับคนที่ตอบถูก ต่อไปค่ะ เริ่มสนุกกันแล้วใช่ไหมทำให้สุกหรือร้อนด้วยไอน้ำในภาชนะที่มีฝาครอบ อมวิธีอะไรนะ ที่จะทำให้ขนมไทยสุกออกมาด้วยไอน้ำ คิดไม่ออกเอารูปภาพมาค่ะ อะไรน่าอยู่ในซึ้งด้วยนะคะ ถ้าไม่รู้คำนี้นะคะ มีตัวงองู อยู่ในคำนั้นด้วยค่ะ คิดออกไหมเอ่ย วิธีนี้ก็คือวิธีการนึ่งนั่นเองค่ะ เก่งมากนะคะเด็กๆ ต่อไปค่ะ วิธีการนี้ง่ายมากๆนะคะ เอาอาหารใส่ลงไปในน้ำมันเดือดๆในกระทะเพื่อให้มันสุกค่ะ ติ๊กตอกติ๊กตอกรูปภาพมาค่ะ คำนี้มีตัวดอเด็กอยู่ในคำนี้ด้วยนะคะ อยู่ในวิธีนี้มีตัวดอเด็กด้วยนะคะ จะเป็นคำว่าอะไรนะ นั่นก็คือคำว่าทอดนั่นเองค่ะ วิธีการทอดนะคะ เอาอาหารใส่ลงไปในน้ำมันเดือดๆในกระทะเพื่อให้มันสุกก็คือวิธีการทอดค่ะ เก่งมากค่ะเด็กๆ วิธีการต่อไปค่ะ การทำของหวานโดยใส่ของที่ต้องการลงในน้ำตาลเคี่ยวใสค่ะ เป็นวิธีอะไรน่าคิดออกหรือเปล่าคะเด็กๆ รูปภาพมาค่ะ เห็นรูปภาพแล้วยังตอบไม่ได้คำนี้วิธีการนี้มีสระเออยู่ในคำนี้ด้วยค่ะ ติ๊กตอกติ๊กตอกนั่นก็คือคำว่า เชื่อมนั่นเองค่ะ การเชื่อมนะคะ คือการทำของหวานโดยใส่ของที่ต้องการลงในน้ำตาลเคี่ยวใสเรียกว่าวิธีการเชื่อมค่ะเด็กๆ เก่งมากนะคะ ต่อไปค่ะ ใส่อาหารลงไปในไฟหรือหมกไฟเพื่อให้สุก เอ๊ะ เป็นวิธีการอะไรนะ ดูน่ากลัวจังเลยนะคะ รูปภาพมาค่ะ เห็นรูปภาพแล้วนี่อะไรนะ เดาไปง่ายๆเลยค่ะ ครูเต้ให้ผอพึ่งเลยค่ะ ตัวนี้ ผอพึ่งมาค่ะ เห็นตัวผอพึ่งมาแล้วทราบไหมเอ่ยว่าเป็นวิธีการอะไรคะ คำตอบก็คือ เผานั่นเองค่ะ เก่งมากนะคะ ไปกันต่อเลยค่ะ อย่าเพิ่งเหนื่อยนะคะเด็กๆ วิธีต่อไปค่ะ ทำให้สุกโดยใช้ไฟอ่อนๆ ทั้งข้างล่างและข้างบน เรียกว่าวิธีอะไรนะ รูปภาพมาค่ะ เห็นรูปภาพแล้วตอบได้ไหมเอ่ย วิธีการนี้มีตัวงองูเป็นตัวสะกดค่ะเด็กๆ คำนี้นะคะ ตอบได้ไหมเอ่ย คิดค่ะ คำนี้ก็คือ วิธีการนี้คือการผิงนั่นเองค่ะ ทำให้สุกโดยใช้ไฟอ่อนๆ ทั้งข้างบนและข้างล่างจะสุกข้างบนและข้างล่างอย่างนี้นะคะ อ่า เรียกว่าวิธีการผิงค่ะ ต่อไปค่ะ ทำของกินให้สุกโดยวางบนกระทะร้อนที่ทาน้ำมันน้อยๆค่ะ คิดออกไหมเอ่ย รูปภาพมาค่ะ รูปภาพมาแล้วยังคิดไม่ออก คำนี้วิธีการนี้มีตัวจอจานอยู่ในคำนี้ด้วยค่ะ คำนี้ก็คือคำว่าจีนั่นเองค่ะ นะคะ จีก็คือวิธีการที่เราทำของกินให้สุกโดยวางบนกระทะร้อนที่ทาน้ำมันน้อยๆนะคะ เก่งมากค่ะเด็กๆ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ เราได้รู้จักความหมายของวิธีการทำขนมทั้ง แปด วิธีแล้วนะคะ หวังว่าเด็กๆก็จะใช้คำได้ถูกต้องนะคะ ต่อไปเรามาทบทวนกันค่ะว่าทั้ง แปด วิธีนั้นมีวิธีอะไรกันบ้าง วิธีการทำขนมทั้ง แปด วิธี หนึ่ง กวนค่ะ สอง ปิ้ง สาม นึ่ง สี่ ทอด ห้า เชื่อม หก เผา เจ็ด ผิง แปด จี่ ยังมีอีกหลายวิธีเลยนะคะ แต่อันนี้เป็นวิธีที่ครูเต้ยกตัวอย่างมาในวิธีการทำขนมนะคะ ต่อไปค่ะ เรามาเรียนรู้เรื่องของสีธรรมชาติที่เรานำมาใช้ทำขนมไทย ว่าจะเป็นสีธรรมชาตินั้นได้มาจากอะไรกันบ้างนะคะ ไปเรียนกันเลยค่ะ รูปขึ้นมาเลยค่ะ เด็กๆเห็นรูปนี้ทราบไหมคะว่าเป็นรูปอะไร ก็คือรูปใบเตยนั่นเองค่ะ เด็กๆทราบไหมคะว่าเมื่อเราคั้นใบเตยออกมาแล้วเราจะได้สีอะไรคะ สีเขียวนั่นเองค่ะ เก่งมากค่ะเด็กๆ โอ้โห เรามาดูรูปภาพขนมที่ได้มาจากสีเขียวนะคะ มีขนมอะไรกันบ้าง เด็กๆรู้จักกันบ้างไหมเอ่ย ลองถามคุณพ่อคุณแม่ดูนะคะว่ารู้จักขนมที่ทำมาจากสีเขียวจากใบเตย มีขนมอะไรบ้าง ลองดูนะคะ น่าทานทั้งนั้นเลยค่ะเด็กๆ รูปภาพต่อไปรูปอะไรเอ่ย รูปดอกอัญชันค่ะเด็กๆ ดอกอัญชันเมื่อเรานำมาคั้นแล้วเราจะได้น้ำสีน้ำเงินหรือสีฟ้านะคะ แบบนี้ค่ะเด็กๆ มีขนมอะไรบ้างนะที่ทำมาจากสีฟ้า เยอะแยะมากมาย น่ารับประทานกันใช่ไหมคะเด็กๆ ต่อไปเรามาดูรูปภาพต่อไปค่ะ อ้าว ดอกอัญชันมาอีกแล้วค่ะ รูปต่อไปค่ะ เป็นรูปของมะนาว เอ อัญชันกับมะนาว พอนำมาผสมกันแล้ว เราจะได้สีอะไรนะ สีม่วงนั่นเองค่ะ เก่งมากนะคะเด็กๆ ต่อไปเรามาดูขนมที่ทำมาจากสีม่วงบ้างค่ะ เยอะแยะมากมายน่าทานมากๆเลยใช่ไหมคะ มีขนมอะไรที่เด็กๆรู้จักบ้างไหมคะ ลองดูนะคะ ต่อไปค่ะเด็กๆ รูปภาพกะลา เป็นกะลาที่เผาแล้วนะคะ ไหม้เชียวเลยค่ะ กะลาหรือกาบมะพร้าวนำไปเผา เราจะได้สีอะไรคะเด็กๆ สีดำนั่นเองค่ะ มีขนมอะไรบ้างนะที่ทำมาจากสีดำ แน่นอนค่ะ ต้องเป็นขนมเปียกปูนที่เป็นสีดำนั้น เขาทำมาจากกะลามะพร้าวหรือกาบมะพร้าวนำไปเผานะคะ แล้วก็มาคั้นเอาน้ำสีดำออกมาทำนั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อไปค่ะ รูปภาพฟักทองนั่นเองค่ะ ฟักทองเรามาคั้นนะคะ เอาไปต้มให้สุกแล้วเราก็มาบี้บี้คั้นๆ จะได้สีเหลืองนั่นเองค่ะเด็กๆ มีขนมอะไรบ้างนะที่ได้มาจากสีเหลือง โอ้ น่าทานมากๆเลยใช่ไหมคะเด็กๆ ต่อไปค่ะ ฝากให้เด็กๆช่วยคุณครูคิดนะคะว่าสีธรรมชาติเนี่ยได้มาจากอะไรอีกได้บ้างจากที่ครูเต้ยกตัวอย่างไปแล้วนะคะ สีขาวได้มาจากอะไรคะเด็กๆ ลองดูรูปภาพนะ ครูเต้ไม่เฉลยหรอกให้เด็กๆลองคิดดูเองนะคะ ต่อไปค่ะ สีเหลืองนอกจากฟักทองแล้วได้มาจากอะไรบ้าง ลองดูนะคะ เอาละค่ะ สนุกกันไหมล่ะคะเด็กๆ ดูคลิปจบแล้วเรามาทำกันบ้านแบบฝึกทักษะหน้า สาม ถึงหน้า หก นะคะ ด้วยลายมือตัวบรรจงครึ่งบรรทัดให้สวยงามกันด้วยนะคะเด็กๆ เสาร์อาทิตย์นี้อย่าลืมฝึกฝนหมั่นอ่านหนังสือ แล้วก็ทบทวนบทเรียนนะคะ หน้าไหนที่นักเรียนยังเขียนไม่สวยนะคะ เด็กๆ รีบเอายางลบลบแล้วก็ตั้งใจเขียนให้สวยงามเลยนะคะ พอเปิดเทอมแล้วเรามาเจอกันค่ะ